อันนี้ ไวชนลาภ ไวชนลาภะมีโชคมีลาภนะเลข5เนี่ย เลข5เนี่ย เริ่มตนุตรงนี้นะตนุกระดุมพระแล้วก็ดูความสัมพันธ์กันแล้วก็ดูเลขสูงต่ำในชะตาสูงหรือต่ำ อันนี้ปัตตานีคู่ครองสูงนะ12นะ แต่เรื่องสุภาพนี่หนึ่งนะดวงนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศนะ นี่ลัคนาการเหมือนกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9สุภะนะเลข6ชนอิริ ลาภะในชะตานะ ลาภะอยู่เป็นเกษตรนะ และปีนี้ลาภะทับลาภะด้วย แล้วก็จันทร์นี่หมายถึง ความดีความงามนะทับชะตานะ ไวลาภะ อายุเราตกช่องไหนแล้วก็ตนุช่องนั้นนะ